ตอนนี้ผมอยู่กับทางด้านของประธานกรรมการคุณจารุรักษ์เรืองสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติครับ ท่านครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมออกรางวัลในครั้งนี้ครับ
ต้องบอกว่าเป็นเกียรตินะคะที่เป็นประธานในวันนี้ เนื่องจากว่าเราเองเรามองว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องประชาชนที่ชอบลุ้นโชคนะคะในวันนี้ก็เห็นว่าการออกรางวัลเนี่ยมีความโปร่งใสและชัดเจน แล้วก็มีกระบวนการที่เป็นไปตาม ISO นะคะที่เป็นมาตรฐานของสากลค่ะ
ครับผมก็เมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงเรื่องของความโปร่งใสในฐานะที่ท่านมาเป็นประธานกรรมการในวันนี้ ท่านจะมีโอกาสได้เห็นขั้นตอนการตรวจรางวัลเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ อย่างนี้อยากให้ท่านพูดถึงเรื่องความโปร่งใสบอกพี่น้องประชาชนอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะต้องบอกการเป็นคณะกรรมการหรือประธานกรรมการนะคะต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์ตั้งแต่ขั้นต้นเลยนะคะว่าอุปกรณ์เป็นอะไรมีอะไรติดไหมเป็นพลาสติกทั้งหมดนะคะเราก็มีกรรมการทั้งหมด 9 คนในการตรวจสอบร่วมกัน และมีคณะกรรมการของสำนักงานสลากเนี่ยอยู่เป็นสักขีพยานนะคะต้องบอกว่าการออกรางวัลเนี่ยเป็นด้วยความเรียบร้อย แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่ขั้นตอนเราทำตรวจอุปกรณ์วัน1ชั่วโมงก่อนหน้าเนี่ยค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับเพิ่งจะผ่านวันปีใหม่ไทยมาสงกรานต์เนาะอยากให้ท่านอวยพรพี่น้องประชาชนที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่สักนิดหนึ่งครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะสงกรานต์ปีนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะอยู่บนความสุขในการลุ้นโชคกับสลากต่อไปนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณท่านมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ